กินข้าวทอกข้าวเที่ยงแล้ว แล้วก็ล้างถ้วยล้างชามแล้ว บาดนี้ข้อยก็สิไปถางหยอกถางหญ้าหั้นแหล้ว ซี อี โอ เพิ่นหาของใหม่มาให้อีกเล่นอีกแล้วจ้า ให้ข้อยอยู่ซื่อซื่อบ่ได้เป็นซั้นแหล้ว เว้าแล้วข้อยก็สิไปแล้วบัดนี้ หันมาเบิ่งทางนี้ แม่ย่าข้อยกำลังเอาดินออกจากสายยาง ยังบ่แล้วอยู่ นี่ล่ะแปลงผัก ซี อี โอ สิปลูกไว้ขางขายหน้าแล้ง แต่เบิ่งสภาพดินแห้งแข็งหยังแล้ว เพิ่นก็สิต้องหาแหล่งน้ำไว้รดผักหน้าแล้ง ไปสิพาไปเบิ่ง ซี อี โอ กับพ่อเพิ่นกำลังแบกท่อขึ้นจากสระ ปีที่แล้วปลูกผักขายหน้าแล้ง เพิ่นถิ้มท่อไว้ในสระซั้นแหล้ว ฮอดหน้าฝนมาแล้วขี้ตมไหลลงมาทับหมดแล้ว มื้อนี้เพิ่นเลยมาเอาหัวกะโหลกท่อขึ้นล้างใหม่ เสร็จแล้วก็สิเอาลงไว้ในสระใหม่ซั้นแหล้ว ย่างมาฮอดสองพ่อลูกนี่กำลังงมงมซาวซาวนำท่อยังบ่แล้ว เหลียวไปทางพู้นก็เลยพากันเว้ากันว่า ฝั่งทางพู้นตาฝั่งดินสไลด์นำเขาลงมามันทับตาน้ำบ่ล่ะ พ่อปู่ข้อยก็เลยว่ามันบ่ทับดอกว่าซั้นว่า จั่งใดน้ำก็สิฮอดแล้งแน่นอนว่าซั้นเพิ่นว่า ก็เลยว่าถ้ามั่นใจแล้วก็ไปบัดนี้ พ่อปู่ข้อยมัดท่อใกล้สิแล้วแล้ว ซี อี โอ เลยว่าแล้วแล้วก็เอาลงไปเลย ข้อยเลยว่ามันสิลงได้บ่ล่ะ ท่อมันสิจมน้ำให้เราบ่ ซี อี โอ ว่าถ้าท่อบ่จมน้ำเราก็โยนลงเลย เพราะว่าเติมน้ำเข้าไปเดี๋ยวท่อมันก็สิหนักลงถ่วงลงถ่วงลงดอกว่าซั้นเพิ่นว่า พ่อปู่ข้อยได้ยินแบบนั้นก็บ่รีรอ โยนท่อลงน้ำ พอโยนท่อลงไปมันก็แม่นความข้อยว่าอีหลี ท่อมันบ่จมน้ำญ้อนว่าท่อมันยาวเกินไป พ่อปู่ข้อยก็เทียวโยนแล้วโยนอีก โยนจั่งใดก็บ่จมน้ำ ซี อี โอ เลยว่าปล่อยมันไว้นี่ล่ะ ไปตักน้ำกรอกท่อมันเอา พอมาตักน้ำกรอกท่อข้อยเหลียวเบิ่งแล้ว ข้อยเลยถามว่าปานใดล่ะมันสิเต็ม เติมหมดมื้อมื้อนี้มันสิเต็มบ่ล่ะ พ่อปู่ข้อยก็เลยว่านั่นแหล้ว มันสิเต็มบ่ล่ะมื้อนี้มันสิได้แล้วบ่ว่าซั้นว่า เบิ่งจากขนาดสายยางสายท่อแล้วมันไกลคักไกลแน่มันยาวโพดนะ เติมไปเติมมา ซี อี โอ เลยว่า เดี๋ยวลองตักใส่จักสองสามถังเบิ่งก่อนว่ามันสิได้บ่ ถ้ามันบ่ได้ก็เติมแค่นี้แหละ ถ้างั้นก็เอาสตาร์ทเครื่องเลย เครื่องสูบน้ำแบบนี้เขาเอิ้นเครื่องสูบน้ำหัวหอยโข่งเนาะ เบิ่งแล้วมันสิต้องกรอกน้ำทุกเครื่อง สมัยแต่ก่อนเป็นเด็กน้อยพ่อแม่พาสูบน้ำใส่ไร่ใส่นาเพิ่นก็กรอกเครื่องแบบนี้ล่ะจ้า มาอยู่นี่มาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็ได้มากรอกเครื่องคือเก่า ล้าสมัยไปนิดนึงแต่ว่าการใช้งานมันก็ใช้ดีเนาะจ้า ซี อี โอ เลยว่าเติมอีกถังเดียวก็พอแล้วแหละ พ่อปู่ข้อยก็เตรียมสแตนด์บายอุดรูรั่วเลยบัดนี้ อุดรูรั่วให้ฟ้าวแล้ว สิได้ทำการทดลองเครื่องว่ามันสูบน้ำขึ้นมาดีบ่